ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ ชอบได้โดยพระองค์เอง <coughs> นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมาณวันนี้ ก็ความรู้สึก การที่ได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรมงาน มงคลสมรสกัน ก็หรือที่เราเรียกตามความเข้าใจในสากลเรียกว่างานแต่งงาน จะเป็น ประเพณี นะทั่วไปและก็สากลทั่วโลก ก็หลากหลายพฤติกรรมในการใช้ชีวิตร่วมแสดงตนซึ่งกันและกันว่าจะใช้ชีวิต ครองเรือนนะครับเพื่อจะสืบลูกสืบหลานไปด้วยกัน <coughs> ด้วยเหตุอย่างนี้ประเพณี นะครับ ก็หลากหลายกันก็ตามแต่เป้าหมายปลายทาง ก็เป็นจุดเดียวกันก็คือเรื่อง มีการสืบทอดลูกหลาน ให้มีการเรียนรู้การใช้ชีวิต แล้วก็มีการนำเสนอสิ่งที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทั้ง ครอบครัวฝ่ายเจ้าบ่าวและก็ครอบครัว ฝ่ายเจ้าสาว ทีนี้เราจะคุยกันเรื่อง การอวยพรนะครับ ในเทศกาลงานมงคลสมรสนั้น ตามประเพณีนะครับคน ไทยในแนวพุทธบริษัทสี่ นี่แหละเราจะต้องมาพูดจากันว่า มีพฤติกรรมในการที่จะเชื่อมโยง นะครับ ประกอบไปด้วยเรียนรู้เรื่อง เขาเรียกแนวทางของการสร้างกำลังใจ ก็ยึดหลักในพระรัตนตรัยนะครับเป็นที่พึ่งที่ระลึก นั่นก็คือการสร้างศีลธรรมประจำแนวทางครอบครัว นะครับก็คือมีกิจกรรมด้านศาสนาพิธี ในเรื่องการ สมาทานศีลการระลึกคุณงามความดี ในการที่จะทนุบำรุง นะครับทั้ง ส่วนจิตวิญญาณก็คือเรื่อง ศีลสมาธิหรือปัญญาหรือรัตนตรัย นะครับที่เรา <coughs> นำมาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่าทั้งฝ่าย ญาติฝ่ายเจ้าบ่าวว่าว่าญาติฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยนะครับ ที่มีความตกลงปรงใจกันที่จะมอบหมาย แนวทางสืบทอดทายาท เป็นครอบครัวเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ทำให้การที่จะตกลงปรงใจ ครองเรือนกันนั้น ก็จะต้องทบทวนในอุปนิสัยใจคอ และก็พฤติกรรมในการดำเนินชีวิต เพื่อจะให้ในครอบครัวที่จะใช้ชีวิตร่วมกันนั้น สืบทอดลูกหลานโดยมีศีลธรรมนำหน้า นะครับ เพื่อจะให้เห็นว่าการที่เราเข้าพิธีการ ในการจัดงานแต่งงานหรืองานมงคลสมรสนั้น <coughs> นะจะเห็นว่ามีพิธีกรรมด้านศาสนานะครับ แล้วก็จะมีด้านการสู่ขอ เมื่อสู่ขอตกลงปรงใจกันแล้วนะครับ ก็ยินดี ตกลงที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน สมัยอดีตนั้นเราจะเห็นว่า ประเพณีไทยของเราเนี่ยจะต้องปลูกเรือน นะครับ ปลูกเรือนหอเสียก่อน นะครับ เมื่อเจรจากันคร่าวๆได้แนวทางกันดี ก็ปลูกเรือนหอกัน แล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่บ้านเจ้าสาวกัน เบื้องต้นเนี่ยนะครับ มี มีการเรียนรู้ มีการ พูดจากันในแนวทางของผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย สิ่งเหล่านี้แหละครับที่ทำให้ มีการสรรเสริญอวยพร ในวันเขาเรียกวันจัดพิธีกรรมนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับเรื่อง งานอุปสมบทหรืองานบวชนะครับ งานแต่งงานหมายถึงการใช้ชีวิต หลังจากผู้ชายนั้นได้บวชได้เรียนแล้ว นะครับ เป็นทิศแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะใช้ชีวิตครองเรือน เนื่องจากผู้ชายที่ได้บวชได้เรียนแล้วนั้น ก็มีการยับยั้งชั่งใจ มีการสำรวมระวังกายวาจา แล้วก็สิ่งที่ควบคุมจิตใจไม่ให้ เกิดการเขาเรียกอ่อนไหวไปตาม ความเห็นฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะครับ จึงต้องใช้หลักของศีลธรรมนำหน้าไว้ ศีลธรรมเนี่ยครอบคลุมนะครับ ความกตัญญู ความอ่อนน้อม ความตั้งมั่นด้วยการขยันหมั่นเพียร นะครับ การมีระเบียบวินัยต่างๆเหล่านี้ ก็ได้ศึกษาเล่าเรียนนะจากการได้บวชได้เรียนมา เพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสที่จะต้องเป็นผู้นำครอบครัว เพราะฉะนั้นก็ต้องมี สร้างจิตสำนึกทำความเข้าใจเดิมที่เราได้เรียนรู้มาเนี่ยก็ถ่ายทอด ให้ครอบครัวหรือให้ภรรยาซึ่งเป็นฝ่ายแม่บ้าน ฝ่ายผู้จัดการบ้านด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เมื่อมีการ ใช้ชีวิตร่วมกันแล้ว ก็จะต้องได้รับการสรรเสริญจากผู้หลักผู้ใหญ่ คุณพ่อคุณแม่ทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวฝ่ายเจ้าสาว พร้อมทั้งหมู่ญาติและญาติผู้ใหญ่ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเห็นกันเป็นประเพณี ในการที่มีผู้หลักผู้ใหญ่นั้น เชิญนิมนต์พระคุณเจ้ามาเนี่ยนะครับ มาทำบุญเนี่ยเขาเรียกว่ามา สวดมนต์เย็น กันที่บ้าน นะเจ้าสาวก็ดีหรือสถานที่ จะต้องครองเรือนก็ดี เมื่อสวดมนต์เย็นเนี่ยบ้านเจ้าสาวเนี่ย <coughs> พอรุ่งเช้าเนี่ยก็จะมีการเลี้ยงเขาเรียกถวาย ภัตตาหารพระเนี่ยนะฮะ พร้อมทั้งเลี้ยงแขกเหรื่อที่มาด้วย เหล่านี้แหละครับพิธีกรรมก็จะต่อเนื่องกันด้วยวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะครับ เพื่อใช้เกิดเสริมความเป็นมงคลนะครับนำหน้าไว้ นี่พิธีกรรมเลยนะฮะจะมีพระคุณเจ้ามาเนี่ยมา มาอวยพรตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะครับ มาแสดงธรรมมาอวยพร เรื่องราวของคุณงามความดี ต่างๆเรื่องราวของการเรียนรู้ชีวิต ศีลสมาธินี่แหละครับ พร้อมทั้งบรรยายธรรมไปด้วย นะครับธรรมที่เป็นมงคล ที่เราได้พูดได้ยินกันก็มีมงคลต่างๆมงคลสามสิบแปด อะไรที่ใช้ชีวิตครองเรือนก็ดีเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเบื้องต้นเลยเนี่ยเย็นก็มีการ สวดมนต์เย็นก็เรียก มีการ มาสวดมนต์เย็นที่หอเรือนหอเรือนจัดการที่บ้านเจ้าสาวแล้ว ตอนเช้าก็มีพระคุณเจ้าพระคุณเจ้าก็จะมาทำภารกิจต่อ ก็เปิดฤกษ์เปิดมงคลให้ มีการไหว้พระกราบพระบูชาพระ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็มาทำกิจกรรมเหล่านี้ เพื่อจะนำนะครับเป็นแนวทาง และสังเกตดูนะฮะการที่เราได้ใช้ชีวิต นะครับไปในทางขั้นตอนเหล่านี้ ไม่ใช่หมายถึงต้องมี ปัจจัยภายนอกมากนะครับแต่ว่ามันมีเรื่องของตั้งใจนำหน้า พอเหตุจากการที่เราได้ตั้งใจนำหน้าในการ ใช้ชีวิตครองเรือนนั้น ก็จะมีความอดทนอดกลั้นนะครับอดออม มัธยัสถ์มอบหมายให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเป็นผู้ดูแลรักษาทรัพย์ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในการอบรมชี้นำก็จะบอกเสมอว่า ฝ่ายเจ้าบะเจ้าเจ้าสาวนั้นเป็นผู้ปกครองทรัพย์หรือผู้ดูแลทรัพย์ จะต้องมีหน้าที่อย่างไรบ้าง นะครับ นะการบ้านการเรือน ทรัพย์ที่สามีหามาได้ภรรยาก็มีหน้าที่ คุ้มครองถนอมบริหารจัดการให้เหมาะสมกับการดำเนินชีวิต พร้อมทั้งรู้จักแบ่งสัดส่วนของการจับจ่ายใช้สอย นะครับส่วน หน้าที่สามีเนี่ยก็จะต้อง ไปสู่การพัฒนาไปสู่สังคมต่างๆทำมาค้าขายทำงาน เพื่อก่อเกิดกิจกรรมการงานขึ้นในงานรัฐงานเอกชน พร้อมทั้งเป็นเกษตรกรหรือจะเป็นพ่อค้าวานิชต่างๆเหล่านี้แหละครับสิ่งที่เราแฝงเล่นไปด้วยศีลธรรมนำหน้าในพฤติกรรมของประเพณี นะครับจะเป็นชนชาติใดศาสนาใดก็ตาม ก็ต้องมีหลักเกณฑ์อย่างนี้นำหน้านะครับ เมื่อนำหน้าไปแล้วจะเห็นว่าต่อไปเนี่ยเมื่อเข้าพิธีกรรมเนี่ยนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมีการ อำนวยอวยพรนะครับให้คู่บ่าวสาวนั้น นะครับมีการตั้งกำลังใจ ก็หลากหลายด้วยกันที่เราได้เห็นกันเนี่ยนะครับ แต่ส่วนที่ผู้พูดได้น้อมดูแล้วก็เป็น หลักเกณฑ์ของตัวผู้พูดเองนั้น ก็จะใช้หลักเกณฑ์ของยุคสมัยนี้ด้วยนะครับ ก็ให้ตั้งหลักด้วยศีลธรรมนำหน้า นะให้ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยตรงจงตั้งใจให้ดีแล้วก็น้อมสู่การพยายามพัฒนาชีวิต สืบลูกสืบหลานให้เป็นคนที่มีการยั้งคิด นะครับตั้งใจอดทนอดกั้น มัธยัสถ์ขยันหมั่นเพียร นะครับหาทรัพย์มาได้ด้วยความสุจริตเนี่ยนะครับ อันนี้สำคัญนะครับเพื่อจะสืบลูกหลานปู่ย่าตายายได้ชื่นชมยินดี ว่าเรานั้นใช้ชีวิตแล้วก่อประโยชน์ให้เกิดขึ้น ตั้งแต่ณปัจจุบันที่เราได้ยินได้ฟังผู้หลักผู้ใหญ่ให้พรเรามา คำว่าขอให้เจริญมีความสุขและก็ปลอดภัย นะเป็นคนที่ เกิดประโยชน์เป็นสัมมาทิฏฐิ นะครับจงกตัญญูรู้คุณ ของสามีภรรยาของผู้หลักผู้ใหญ่ นี่เป็นเรื่องหน้าที่ที่ต้องปลูกฝังด้วยจิตสำนึกนะครับ แต่แล้วเนี่ยก็ทำหน้าที่กันไป นะฮะจะเห็นว่าการที่เราใช้คำพูดเนี่ยขอให้มีความสุขและปลอดภัย ขอให้สัมมาทิฏฐินะแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยการครองเรือนสืบลูกสืบหลานด้วยความ เห็นถูกต้อง นะครับ อะไรที่เป็นเรื่องของแนวทางเนี่ยจึงได้มีการพูดจากัน นะครับเพราะนั้นจะเห็นว่า ได้ดูนะฮะจำนวนมากถ้าเรามีการ กิจกรรมเหล่านี้ ก็จะสืบเนื่อง ความที่อดทนอดกั้นให้อภัย ก็จะเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับทำให้ชีวิตการครองเรือนนั้น มีเป้าหมาย นะครับ มีแนวทางของการที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน นะครับแต่สิ่งที่เราจะต้องรักษาสม่ำเสมอนั้น จึงได้มีการใช้ พระพุทธพระธรรมนั้นนำหน้าการใช้ชีวิตของเรือน นะครับเพราะนั้นเมื่อเราใช้ชีวิตของเรือนเนี่ยเราจะมีการยับยั้งชั่งใจ มีการสำรวมกายวาจาใจ นะให้กำลังใจกันแต่แต่ละคนแต่ละบุคคลเนี่ยแต่สามีภรรยาก็ตาม ก็ต้องมีการอดทนอดกลั้น นะครับ แน่นอน การฝึกฝนการสร้างความชำนาญในชีวิต นะแต่ละคนก็มีการพัฒนาการไม่เหมือนกัน นะครับบางคนก็ชอบ นอนที่นอนอ่อนนุ่มบางคนก็ชอบที่นอนไม่อ่อนนุ่ม บางคนก็ชอบอากาศเย็นบางคนก็ไม่ชอบอากาศเย็น นะครับเพราะฉะนั้นบางคนก็ชอบตื่นเช้าบางคนก็เข้าห้องน้ำบ่อย เหล่านี้นะครับเกิดปัญหาของการใช้ชีวิตคู่เนี่ยกันมากมาย นะครับเพราะฉะนั้นยุคโบราณเนี่ยเขาจะนอนเร็ว นะครับนอนหัวค่ำตื่นเช้า คนยุคใหม่เท่าที่สังเกตนะครับ นอนเนี่ยไม่นอนช้าตื่นสาย เท่าที่ดู เพราะฉะนั้นถ้าเรายึดหลักเกณฑ์เดิมเนี่ยเขาจะต้องตื่นเช้า ด้วยเหตุการณ์ตื่นเช้านั้น จะต้องประกอบการกุศลนะครับใส่บาตรบ้างนะครับ หรือมีเรื่องราวต่างๆยามเช้าเราก็หาอากาศที่ดี นะครับอากาศยามเช้าๆเนี่ยสดชื่นดี เมื่ออากาศสดชื่นดีการตะเตรียมภัตตาหารการบริโภค ก็จะเสร็จเร็ว <coughs> นะครับ ทำให้เพียบพร้อมตื่นเช้าใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งเนี่ยนะ <coughs> ก็ได้หลายอย่างนะครับ แต่ถ้าเราผัดไปเรื่อยตื่นสายไปเนี่ย สองสามโมงสี่โมงบางทีก็ยังไม่ตื่นกันอันนี้คือข้อเสียหายนะครับพอดีได้ยินได้ฟังด้วยวันนี้ก็ไปพบผู้คนก็ได้พูดจากันเรื่อง คำว่าตื่นสายเนี่ยอ้างเหตุว่าเป็นเจ้านาย เพราะนั้นเหล่านี้เรา <coughs> เราได้สืบทอดแต่โบราณโบราณ มาเราจะเห็นว่าในโบราณนั้น นิยมตื่นเช้า <coughs> นะครับ ตื่นเช้าประกอบการเรือนโดยการจัดเตรียมภัตตาหารเดี๋ยวพระคุณเจ้าผ่านมา ก็จะได้ใส่บาตรกัน <coughs> นี่แหละครับ โบราณให้ตื่นตื่นเช้าเนื่องจากว่าตื่นสายจะโดน ผู้หลักผู้ใหญ่ตำหนิติเตียน อ้างว่าไม่เป็นมงคลบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ความจริงเมื่อตื่นเช้าเนี่ยประโยชน์ สองสาม ชั่วโมงเนี่ย เห็นว่าได้เกิดประโยชน์มากนะครับอากาศดี และเคลื่อนไหวไปสู่กิจกรรมแล้วสามารถสร้างประโยชน์ให้เกิดกับตัวเองและสังคมได้ นะสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะมีความสำคัญมาก นะครับพอเราใช้ชีวิตครองเรือนเนี่ยพอมีมีลูกสืบลูกไปแล้วเนี่ยนะ คนที่หนึ่งที่สองที่สามอะไรไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าการที่เรามีภาพ ประจำใจของเราตอนที่เราช่วงแต่งงาน เราจะเห็นว่าการที่มีผู้ใหญ่มาอวยพรเรานั้นมากมาย นะครับเมื่อผู้ใหญ่อวยพรมากมาย เราก็จะมีการสำนึกเข้าไปในใจเราเหมือนกัน นะครับเรามีวันนี้นะวันที่เราประกาศตนจะใช้ชีวิตการครองเรือนนั้น มีสักขีพยานนั้นมากมายนะครับ ทั้งฝ่ายคุณพ่อคุณแม่เราเอง ทั้งฝ่ายคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ตาม พร้อมทั้งแขกเหรื่อผู้ที่เคารพนับถือกันก็มาร่วมงาน มาแสดงการอวยพรให้นะครับ นะมันแต่ได้ยินบ่อยๆคือขอให้รวย นะครับได้ยินบ่อยนะครับขอให้รวยขอให้มีความสุขขอให้มีความสามัคคี อันนี้คือเรียกว่าให้ด้วยเจตนาในการที่ คาดหวังว่าคู่สมรสนั้น จะมีความสุขและมีความเจริญนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่ได้มีการขยายความให้ ผู้ที่มงคลสมรสนั้น ได้เข้าใจเรื่องความอดทน นะครับอดกลั้นแล้วก็มีระเบียบวินัยเหล่านี้ จึงเรียกว่า เรียกว่าความเป็นมงคล จึงต้องมีโอกาสได้พูดจากันแล้วก็มีโอกาส อวยพรให้กันและกัน เพราะฉะนั้นตามที่เรา ได้มองดูคนยุคใหม่ ปัญหาการแตกแยกเล้าฉานคือแยกทางกันเดิน ก็มีมากมายเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เราต้องช่วยให้กำลังใจกันในเรื่องชีวิตนะครับ ชีวิตมนุษย์เราเนี่ยการใช้ชีวิตครองเรือนสืบลูกสืบหลานนั้น ไม่ได้มากมายไม่ได้ใช้เวลาเนิ่นนาน แต่ด้วยเหตุของความที่เราไม่รู้นะครับเราก็เลยประมาทหรือผิดพลาด ตามชะตากรรมนะทำให้เราต้องแวะต้องเวียน เปลี่ยนแนวทางความมุ่งมั่น นะครับ ไม่เชื่อตัวเองไม่เชื่อมั่นตัวเองก็ทำให้เกิดความเขาเรียกดิ้นรนขวนขวายไปสู่สิ่งภายนอก แต่ถ้าหากว่าเราได้น้อมพระธรรมมาแล้วเนี่ยความมั่นคงความเชื่อถือตัวเอง ก็จะทำให้เรามีจุดยืนของเราเหมือนกันนะครับ เราจะมีอานุภาพในการดูแลทายาทของเรานั้น ได้แค่ไหนนะครับเราไม่ต้องไปคิดสร้างสรรค์แข่งขันกับใคร เราจะคิดว่าเราจะพัฒนาการให้คนหนึ่งคนใดซึ่งเป็นลูกของเรา นะครับมีความคิดดีกระทำดี และเลือกดีนะฮะ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายจำเป็นที่จะต้องมาพูดจากันในเรื่อง การอวยพร ในวันแต่งงาน นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเราเป็นพุทธบริษัทสี่เมื่อมีกิจกรรมเหล่านี้เราจึงจะต้องน้อมระลึกคุณของ พระรัตนตรัยเป็นที่ตั้ง คุณของบิดามารดาและครูบาอาจารย์ สืบเนื่องกันนะครับ จากนั้นก็ระลึกถึงคุณงามความดี เพื่อจะนำจิตใจของเราเป็นผู้ที่กระทำคุณงามความดี นะครับ เพราะนั้นถ้าหากว่าเรามีการกระทำเป็นขั้นเป็นตอนแล้ว เราก็จะมีการเข้าพิธีการของการระลึกระวังการจะเดินการจะพูด การจะคิดหรือการกระทำต่างๆนะครับ เพราะนั้น พวกเราทั้งหลายต้อง มาทำความเข้าใจกันในเรื่อง สัจธรรมของชีวิตนะครับ ทีนี้ชีวิตคนเนี่ยเราอยู่ด้วยกันแวบๆเดียวมีลูกสองคนสามคน ปรากฏว่าเอาเวลาก็จะหมดเสียแล้ว ก็จะมีลูกมีหลานจะต้องบวชบ้างจะต้องเข้าพิธีแต่งงานบ้าง ก็ต้องมาพูดจากันในเรื่อง สู่ขอเป็นเบื้องต้น แล้วก็จะต้องสู่การอบรม มงคลทำให้เกิดชีวิตเจริญรุ่งเรืองนั้นนะครับ ก็คือเรื่องของการละอายต่อบาป นะฮะ ถ้าเรามีความละอายต่อบาปก็ทำให้เรานั้น มีความมีระเบียบวินัยเพราะเรานั้น จะไม่ใช้ชีวิต เสี่ยงต่อความละเขาเรียกใช้อกุศลเข้ามาใช้ชีวิตเรา เพราะฉะนั้นเราจะใช้เป็นแนวทางการกุศลกับการใช้ชีวิต ของตัวเรานะครับให้เป็นที่พึ่งตัวตนของเราได้อย่างไร นะเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจะต้อง มีการ ก็เรียกน้อมดูพฤติกรรม ในการที่เราได้รับคำอวยพรต่างๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้องเนี่ยนะครับ อะไรก็ตามที่เป็นความสามัคคี ก็จะทำให้เกิดผลสำเร็จเป็นเบื้องต้นได้เหมือนกัน นะครับแต่ไม่ใช่หมายถึงว่าเมื่อสามัคคีไปแล้วจะต้องให้สำเร็จผลภายในเร็ววันเนี่ยนะ ในวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยบางทีเราก็เร่งรีบ จนกระทั่งไม่ได้ไต่ตองเรื่องชีวิตมนุษย์เรา ก็ย่อมมีวิบากกรรมเป็นของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายนั้นจะต้องมีการเรียนรู้ควบคู่กันไปตามวิถีเดิม นะครับตามวิถีของพวกเราที่มีการฝึกฝนอบรม มีการกระทำตั้งแต่สืบเนื่องแต่อดีตสู่ปัจจุบัน เราจะเห็นว่าเราก็มีโอกาสนะฮะที่เราได้ยินได้ฟังปู่ย่าตายายอวยพรให้พวกเรา ใช้ชีวิตแล้วให้มีความสุขความเจริญ ก็ครอบคลุมดีนะครับ แต่เนื่องจากว่าการที่มีความสุขความเจริญเนี่ย บางทีมันก็ขาดศีลธรรมไปได้เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นเรามีความจำเป็นที่เราจะต้อง นำวิถีชีวิตนะมาพูดจากัน ให้มันถูกต้องตรงกันนั่นเองเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายต้องยอมรับ ในเนื้อหาสาระนะครับของการพัฒนาชีวิตช่วงเริ่มการแต่งงาน แต่ผู้พูดเองเข้างานถ้ามีโอกาสจะได้เขียนบันทึกอนุสรณ์เนี่ย ก็จะน้อมถึงคุณงามความดี ของพระรัตนตรัยนะครับประกอบไปด้วยพระพุทธพระธรรม และก็พระสงฆ์เนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าคนที่มีความมุ่งมั่นเนี่ยก็ต้องขวนขวาย ในการที่จะต้องสู่การพัฒนาชีวิต นะครับไม่นิ่งดูดายไม่ได้รอบุญและวาสนาทางเดียว นะครับมุ่งมั่นหลายทาง เพราะนั้นพวกเราจะต้องระมัดระวังการดำเนินชีวิต นะครับช่วงแต่งงานเนี่ยนะ เพราะนั้นจึงมีการพูดจากันเรื่องสมทานศีล ไว้อยู่สม่ำเสมอเพื่อจะให้มีการระลึกระวัง <coughs> นะครับ เมื่อสมทานศีลเนี่ยเราก็ต้องมีการระลึกกล่าวคำขอขมาลาโทษ เปล่งวาจาออกไปนะครับแต่แล้วเนี่ยเราก็จะลึกการ พัฒนาเรื่องปัจจัยควบคู่กัน ใช่ไหมเราก็จะประกอบอาชีพแม่บ้านรู้จักเก็บรู้จักงานรู้จักการใช้จ่ายใช้สอย ถ้าอย่างเงี้ยมั่นคงถ้าเรามีการวางแผนระบบการจับจ่ายใช้สอย ในงบประมาณที่พอใช้พอควร กับการดำเนินชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยอย่าลืมว่าเรา อยู่ในโลกยุคเก่ายุคใหม่เราก็ได้แอบสังเกตดู นะครับว่าการที่พัฒนาการ ดนตรีพัฒนาการการใช้ชีวิตในกระแสโลก เขาเป็นไปกันอย่างไรในช่วงปัจจุบันอย่างนี้ นะครับถ้าหากเรา มีการระลึกได้สมัยอดีตนั้นเราจะใช้ตู้ขนาดใหญ่ นะครับเป็นตู้ไปรษณีย์ขนาดใหญ่นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องมาทบทวนกันเนี่ย มันจำเป็นเหลือเกินที่เราจะต้องสื่อสารนะครับ สื่อสารสู่ลูกสู่หลานก็คือพิธีกรรมนั่นเอง ที่เราได้จัดกิจกรรมกันบางทีว่าเขาเรียกตำน้ำพริก และหลายแม่น้ำเนี่ยเราก็เคยได้ยินได้ฟังกันในเรื่องกิจกรรม จะเป็นงานบวชงาน งานแต่งงานศพเนี่ยบางทีใช้จ่ายการไปมากมาย แต่ด้วยความเป็นจริงแล้วเขามีการให้เราคิดเป็นทำเป็น นะครับไต่ตองเป็นนะครับหัวใจสำคัญก็คือเรื่อง ประเภทนี้นะครับที่เราจะต้องมีการพัฒนาการอย่างนี้ เพื่อให้เกิดความ เขาเรียกระลึกได้นั่นเองนะครับ การจะน้อมจะคลานจะกราบการฉลองต่างๆนั้น ก็เป็นเรื่องของการใส่ใจเข้าไปในใจว่าเรานั้นจะระลึกสิ่งที่เป็นคุณงามความดี นะครับแล้วก็สิ่งที่เป็นอนุอะไร เป็นมิจฉาที่เป็นอกุศลเนี่ยเราก็จะต้องบอกกล่าวชี้นำเพิ่มเติมเหมือนกันว่า ทำไมเขาเป็นอย่างนั้นทำไมเขาเป็นอย่างนี้กันเนี่ยนะครับ นั่นคือการหน้าที่ของเราต้องมานั่งพูดจากันทีหลัง นะครับเพราะฉะนั้นลูกหลานเราจะได้ไม่เสียหายบกพร่อง นะครับเพราะฉะนั้นปริศนาตามคำว่าอวยพรวันแต่งงานนั้น ผู้พูดจะให้กำชับนะครับว่าการที่เรามีโอกาสมาร่วมงานนั้นเราก็ตั้งนะโมในใจ แต่แล้วเราก็อวยพรไปว่าขอให้ ผู้ที่ครองเรือนนี้ จงประสบความสุขและความเจริญ ในเส้นทางของสัมมาทิฏฐิ นะครับ จงใช้ศีลธรรมนำหน้าการใช้ชีวิตโลกแล้วจะรุ่งเรืองประมาณนี้นะครับ ก็พูดจากันพอสมควรแก่เวลาก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ แล้วก็คุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวง มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่นั้นจงเจริญด้วยทานศีลสมาธิ ปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูด ประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ